เปิดวิก Big สาม ต้นปี ใครรอเรื่องไหนบ้าง ช่อง สาม เตรียมฉุดเรตติ้งช่องอื่น ปล่อยละครทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดวิก Big สาม ต้นปี ปล่อยตัวอย่างกันอย่างคับคั่ง ทำเอาแฟนๆ คนดูทางบ้านตื่นเต้น หลังปล่อยตัวอย่างของละครทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีเรื่องไหนกันบ้าง และใครรอเรื่องไหนกันบ้าง ไปชมกันเลย หนึ่ง มัดหัวใจยายซุปตา เป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกเรื่องที่น่าติดตาม หลังจากนักแสดงหนุ่มหน้าใสกลัฟคณาวุฒิลงละครมัดหัวใจยายซุปตา ของไก่วรายุทธประกบคู่นางเอกตัวแม่ อย่างสาวเจนนี่อัลภาชน์ณป้อมเพชร อย่างล่าสุดทางสถานีได้มีการปล่อยทีเซอร์ผังละครครึ่งปีหลังออกมาพร้อมจะลงจอให้รับชมกัน ซึ่งก็มีผลงานเรื่องนี้ด้วย สอง ลายกินรี ล้างอาถรรพ์ล้างคำวิจารณ์ไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับละครฟอร์มยักษ์ที่น่าจับตามองอีกเรื่องของค่ายแอดอาร์ตที่หยิบพระเอกนางเอกแม่เหล็กช่องอย่างณเดชน์ คุกิมิยะ และยาย่าอุรัสยา พร้อมๆกับทัพนักเรื่องมืออาชีพอีกมากมาย มาร่วมถ่ายทอดคดีอย่างย้อนกลับไปในอดีต และมีเรื่องผ้ามาเกี่ยวข้องกับผ้าลายกินรีที่มาของชื่อละครลายกินรี สาม เพราะรักบวงสรวงละครทั้งรักทั้งบู๊เพราะรัก because of love จับคู่เจมมา ประชันหวานฉ่ำพายรินรดาช่องสาม พระเอกหล่อปูครบเครื่อง ประชันหวานทั้งรักทั้งบู๊กับนางเอกน้องใหม่ไฟแรง พายรินรดา ที่เรื่องนี้พลิกบทบาทมารับบู๊สายลุย โชว์คิวบู๊เต็มๆครั้งแรก สี่ สะใภ้สายสตรอง สะใภ้สายสตรอง คว้าหน่อยบุษกร ทวงคืนพลวัตให้ห่างรักนิชา นำกลับมาเปลี่ยนชื่อใหม่จากละครสะใภ้ใจเด็ด นำแสดงโดยน้ำหวานกันนาพร และวุฒิอัสดาวุฒิออกอากาศทางวิกหมอชิด เมื่อวิกสามพระรามสี่ได้เคาะชื่อใหม่เป็นเรื่องสะใภ้สายสตรอง ห้า สืบลับหมอระบาด จัดให้สม สิบ ปีที่รอคอยจับคู่ณเดชน์คิมเบอร์รี่อีกครั้ง พร้อมด้วยอเล็กซ์เรนเดล น้ำหวานภูริตา ซานินิพาพร ไผ่วิสรุต ภูผานพวิทย์ ดูสัญญากบทรงสิทธิ์ ขวัญฤดีกลมกล่อม ตอมพลวัฒน์ ปอมแปมนิติ และนอกจากนี้ยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกเพียบ รอติดตามชมได้ทางช่อง สาม หก เกมรักทรยศ เกมรักทรยศ อังกฤษ The Betrayal เป็นละครโทรทัศน์ไทยแนวดราม่า ดัดแปลงจากละครโทรทัศน์อังกฤษเรื่องด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ นำแสดงโดย แอนทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม และธัญชนกกูด รวมด้วยชาตโยดม หิรัญยัติติ และริลณีศรีเพน ออกอากาศทางช่อง สาม เอช ดี เจ็ด ดวงใจเทวพรหม หลังจากได้รู้แล้วว่าใครจะมารับบทบาททายาทรุ่นลูกของคุณชายแห่งวังจุฑาเทพ เราจะพาไปรู้เรื่องย่อแบบคร่าวๆของละครชุดดวงใจเทวพรหมในแต่ละเรื่องก่อนที่จะได้เข้าวังจุฑาเทพ ไปลุ้นความรักของทายาทรุ่นลูกคุณชายทั้งห้ากับเส้นทางชีวิตรักของพวกเขาที่ต้องมาดองกับสาวๆจากตระกูลเทวพรหม แปด ใต้เงาตะวัน นกจริยา นำทีมบวงสรวงเปิดกล้องละคร ใต้เงาตะวัน จับพระนางเคมีใหม่ หมากปริญ โบเมลดา ลงจอช่องสาม เก้า จนกว่าจะได้รักกัน หมากย่ากับคอมเมดี้น่ารัก คนละ mood กับคลื่นชีวิตเลยอะ เจอกันในรอบหลายปี ต้องแบบนี้แหละ สิบ มาตาลดา มาตาลดา เริ่มเปิดกล้องแล้วจ้า จ๋ายศนี จับเจมจิ เตย ประชัน ริวอแมนด้า สิบเอ็ด เรือนธาตุเปิดภาพ fitting เคมีใหม่ ตีธนพล จารุจิตรานนท์ ประกบอาอายกรณิต เล้าสุบินประเสริฐ เป็นครั้งแรกในละครพีเรียด เรือนธาตุ พร้อมด้วยนักแสดงคุณภาพคับจอ สิบสอง หมอหลวง มาริโอ คิมเบอรี่ จับคู่เปิดโรงหมอ fitting ละครหมอหลวงภาคต่อทองเอก สิบสาม พรหมลิขิต รอคอยกันมานานอย่างแม่การะเกด มาถึงรุ่นลูกอีกรุ่น และปุ๊บต้องเล่นสาม character ทำเอาแฟนๆทั้งบ้านอดรอดูไม่ไหว